สวัสดีครับวันนี้ก็ช่วงเช้าเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับการอัพ patch ใหม่ใน Genshin Impact 2.7 ก็วันนี้เราจะมาทดลองเล่น Yelan ในทดสอบพรสวรรค์ก่อนนะครับผม ซึ่งเรามาดูตัวละครนะฮะจาก เราเล่นเองนะครับคือโคตรสวยนะครับผม ดูสิฮะ แล้วก็คือแบบโดดเด่นที่กำไลข้อมือนะครับผม ก็เรืองแสงนะดูดีไซน์ทั่วไปนะครับผม นี่คือ first look นะครับผมสำหรับการ ลองเล่น เดี๋ยวดูท่ายิงธรรมดาฮะ1 2 3 4เตะธนูแล้วดูยิงครับผม ชาร์จยิงก็ ทั่วไปนะครับผมไม่เด่นเรื่องนี้แล้วก็ท่า skill วิ่ง อ๋อเดี๋ยวนะรู้สึกว่าจะกดค้างได้นะถ้าเกิดว่ากดครั้งเดียวแล้วมันได้แบบสั้นๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรา cooldown มันสักครู่นะครับผม อ๋อเนี่ยกดค้างได้นะครับผม wind walk แล้ววิ่งโคตรเร็วเลยนะฮะ น่าจะเป็นตัวผจญภัยตัวใหม่ไหมเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวจะมาลองเล่นกับมอนดูครับผม ฮิตไม่ได้สูงมากถ้าชาร์จก็ไม่น่า impact ครับผมเพราะว่าถ้าหากินของเจ๊เกการวิ่งชนนะฮะ พอชนเสร็จจะทำการรัดตัวละครไว้แล้วก็ทำการระเบิดนะครับผม ดูใหม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็เรากดค้างไว้นะครับผม แล้วก็ปล่อย วิ่งชนให้หมดแล้วก็ยืนดูก็ได้ครับผม มันก็จะระเบิดแล้วก็ skill นี้เราก็รู้กันดีครับผมก็คือซิงฉิว นี่มันจะมี เหมือน กล่อง เหมือนอะไรนะพลังวิญญาณพลังอยู่ข้างหลังนะฮะแล้วก็ช่วยเรายิงก็เหมือนซิงฉิวครับเป็นซิงฉิวเหมือนซิงฉิว C5 แล้วกันนะฮะผู้ผิดซิงฉิว5ดาวนะครับผมแต่เป็นซิงฉิวที่เก่งกว่า เราดูแบบ full combo ดูนะครับผม
風邪ひくなよ。
やみつきになら
ซึ่งในความคิดผมยังคิดว่าเจ๊เหมาะเล่นกับโดอิมิยะมากกว่านะครับผม โอ้แต่วิ่งเร็วมากนะผม เรามาทดลองสิ่งหนึ่งที่เราอยากรู้กันนะผมว่ามอนจะมองเราเห็นหรือเปล่าเวลาเรา wind walk ดูไอ้พวกนี้นะฮะถ้ามันเอ็นตามเราแสดงว่ามันเห็นนะ อ๋อมอนมองเห็นนะครับผมเราไม่ได้ wind walk นะฮะ เราลอง test ให้หนึ่งดูจากหน้าไอ้ตัวอุบาบานี่นะครับผม ถ้ามันหันตามเราก็แสดงว่ามันเห็น โอเคคือไม่ได้ wind walk นะครับผมอาจจะเป็นการแบบเคลือบ vision น้ำเข้าไปในตัวนะ เคลือบ vision น้ำเข้าไปในตัวแล้วก็วิ่งผ่านด้วยความเร็วสูงครับผมแล้วก็เมื่อเราวิ่งชนมอนอย่างเงี้ยมันทำการล็อกนะผมส่วน skill ข้อมูลต่างๆนี่ทุกคนคงรู้แล้วนะจากลีกทั่วไปนะผมแล้วก็ค่อยดูนะผมว่ามันดียังไง อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นการทดสอบให้ดูครั้งแรกผมรู้สึกประทับใจในโมเดลตัวละครนะครับผมส่วนการเล่น ผมรู้สึกว่าเจ๊แกต้องเป็น sub DPS นะครับผมมาเล่นเป็น DPS เองมันอาจจะแบบ เก้งๆกลางหน่อยครับผมท่ายิงธรรมดาก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรแล้วก็ท่าชาร์จก็แน่นอนครับผมว่าไม่ได้โดดเด่นแต่เป็นโดดเด่นที่ skill นะ skill นี่โดดเด่นถึงสอง skill เลยมีข้อดีทั้งคู่ครับผม สายเดินผจญภัยอะไรพวกนี้ก็น่าจะสบายครับผมวิ่งเร็วมาก ครับผมแทบคุมไม่ทัน คุมเกือบไม่อยู่เลยแหละโอเคครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับผมนี่เป็นการน้ำจิ้มสำหรับ patch 2.7 นะครับผมเดี๋ยวเราชมคลิปต่อๆไปจากช่องผมหลังจากนี้ได้เลยสวัสดีครับ